ยุทธศาสตร์ของผม นะครับ ผมมีเงินในพอร์ต 500 US ดอลลาร์ อันนี้เอามาพูดให้เห็นภาพรวมคร่าวๆนะครับ ถ้าจะดูเรื่องเครื่องมือที่ผมใช้ในการวิเคราะห์นะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไป นะครับ จะลงรายละเอียดว่าผมใช้ตัวไหนวิเคราะห์ยังไงนะ และผมเทรดอย่างที่บอกไปผมเทรด ผมหวังกำไร 500 pip นะครับ เทรดเพื่อจะได้ 500 pip ถ้าผมทำสำเร็จ แผนที่ 1ทำสำเร็จ ผมก็ take profit ที่ 50 pip เอ๊ะ เมื่อกี้ผมพูด 50 หรือ 500 50 นะ โอเค 50 pip นะครับ เทรดเพื่อหวังกำไร 50 pip ก็ take profit ที่ 50 pip อันนี้คือประสบความสำเร็จ แต่ถ้าสัญญาณที่ผม ซื้อหรือขายตามเนี่ยมันผิดขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะหยุด โดยผมจะมีกฎของผมที่เข้มงวดมากในการหยุด นะครับ ถ้ามีสัญญาณต่อไปนี้เกิดขึ้น ผมจะหยุดนี่ผมคือสิ่งที่ผมบอกตัวเอง นะครับ ถึงแม้ว่าบางทีสัญญาณเนี้ยเกิดขึ้นนะ แล้วผมก็หยุดนะ แล้วมัน ก็เกิดพุ่งขึ้นไปตรงจุดที่ผมควรจะ take profit เนี่ย มันก็น่าเสียดายใช่ไหมครับ แต่ช่วยไม่ได้ มีสัญญาณที่เตือนภัยมา คุณต้องหยุดเพราะแนวโน้มที่มันจะพุ่งขึ้นไปได้กำไรเนี่ย มันอาจจะน้อยลง นะครับ มันอาจจะลงไปขาดทุนมากนะครับ ผมไม่เสี่ยง ผมตัดขาดทุนน้อยดีกว่า นะครับ small loss ขาดทุนนิดเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น 2 กรณีนะครับ ได้กำไร 50 pip หรือ ขาดทุนนิดเดียวนะครับ นี่คือแผนของผม ถ้าผมทำนอกแผนล่ะ เช่น ผมอยากได้กำไร 50 pip แล้วมันเกิดเจอสัญญาณไม่ดี ผมตัด ขาดทุนนิดนึง แล้วผมตัดขาดทุนไปแล้ว กราฟมันวิ่งไปแตะไอ้ตรงที่ผมควรจะ take profit ได้ 50 pip โอ้ยผมโกรธมาก ผมจะเอาคืน ผมอยากจะเทรดคืน ผมเกิดอารมณ์แล้วผมก็ปล่อยตัวไปใจ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนี่ เกิดอารมณ์ เกิดความโลภ เกิดความโกรธ อะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็ไม่เคารพกฎของผม ผมก็เทรด อาจจะเทรดทีละล็อตไปเลย หรือเทรดทีละ เทรดแบบไม่มีสัญญาณนะครับ เทรดแบบกะว่าจะเอาคืนอย่างเดียวเนี่ย หรือเทรดกะว่าแบบ ไม่มีสัญญาณเลยก็แบบอยากให้มันพุ่งขึ้น อยากให้มันพุ่งลงก็เทรดไปเลยไม่ได้สนใจ สิ่งที่เกิดขึ้น คุณก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดาเอาเอง คุณอาจจะรวยไปเลยก็ได้ หรือคุณก็จนไปเลย นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าผมหมดพอร์ต ผมจะรอ 3 เดือน แล้วผมถึงจะเติมเงินใหม่ นะครับ Stop loss ของผม อย่าเพิ่งตกใจนะครับแต่เห็นอันแรกว่าผม stop loss ที่ไหน ทุกครั้งที่ผมลงทุนเนี่ย ผม stop loss แบบนี้ครับ stop loss ที่ครึ่งหนึ่งของพอร์ตของผม ผมมี500ดอลลาร์ นะครับ ผมจะ stop loss ตรงไหนไม่รู้ละ ที่มันทำให้ผม เหลืออยู่250ก็คือ ประมาณ250 pip ออกไปจากจุดที่ผม ทำการซื้อขาย นะครับ ไกลนะครับ ไกลใช่ stop loss ไกลๆทำไม ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวครับ ไม่กลัวเพราะอะไร เพราะว่า stop loss ใกล้ๆ มันก็แตะ stop loss สิครับ คือกราฟเนี่ยมันต้องเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา กว่ามันจะไปแตะ take profit คุณมันก็ต้องเหวี่ยงไป แบบสมมุติว่า take profit คุณ50 pip เนี่ยมันก็เหวี่ยงลง50ขึ้น50ลงไปแถวๆนี้ แล้วมันถึงจะแตะ take profit คุณขึ้นไปตั้ง stop loss ใกล้ๆคุณก็ขาดทุนก่อน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอมาตลอด เห็นไหมผมต้องการช่องว่างที่กว้างพอ ที่ใช้กราฟนี่มันเคลื่อนที่ขึ้นลงสั่นขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคลื่นเสียงนะครับ นะถ้าผมต้องการจะได้ pip เยอะๆผมก็ต้องให้เนื้อที่มันเหวี่ยงเยอะๆแล้วก็เหวี่ยงไปหา pip สูงๆนะครับ อย่างที่สองเนี่ยผม control ผมไม่ใช้เกียร์อัตโนมัติผมใช้เกียร์มือ นะครับถ้าผมเห็นสัญญาณมันเปลี่ยนทิศทางผมดูด้วยตาตัวเองเห็นสัญญาณมันเปลี่ยนทิศทางมันจะไม่ต้องไปแตะ stop loss ผมหรอกไม่ใช่ว่าทุกครั้งผมเทรดผิดผมเสีย250ไม่ใช่นะครับ ถ้าสัญญาณมันเปลี่ยน ผมตัดเลยตัดขาดทุนเลยซึ่งตอนนั้นอาจจะไม่กี่ pip อาจจะ5 pip 6 pip หรืออาจจะ10 20 pip ผมก็ไม่รู้ นะครับแต่ผมจะตัดขาดทุนตรงนั้นเลย นะครับ และผมไม่กลัวเพราะว่า ผมเคารพ กฎการเทรดของผม นะครับวิธีการดูเครื่องมือวิธีอ่าน นะครับ แล้วผมจะว่ากันต่อไปในวิดีโอต่อไปผมเคารพตรงนี้มากแล้วผมจะไม่เปลี่ยนมันแล้วผมก็จะทำตามมัน แล้วจะก็มาดูกันว่าเดี๋ยวจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับ ถ้า กฎที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันไม่ดีมันทำผมขาดทุนเยอะแยะเยอะแยะเนี่ย สิ่งที่ผมทำเนี่ย ก็คือผมต้องหากฎใหม่ นะครับพอได้กฎใหม่ผมก็ต้องทำตามกฎใหม่ นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าได้กฎมาแล้ว เกิดโลภเกิดอยากทำตามใจอยากนอกกฎ แล้วคุณก็ทำคุณก็ เจ๊งครับ มีคนถามว่าตั้ง stop loss ไกลๆ สมมุติว่า มันก็เหมือนไม่ตั้ง stop loss ใช่ไหมไม่ตั้ง stop loss มันเสี่ยงนะครับ เสี่ยงยังไง เสี่ยงอย่างแรก เสี่ยงยังไงใช่ไหมก็ไหนเห็นเมื่อกี้บอกว่า control ด้วยระบบเกียร์มือไม่ใช่เกียร์อัตโนมัติ เสี่ยงครับ เช่นอินเทอร์เน็ตเจ๊ง นะครับ ใครใครไม่เคยเจออินเทอร์เน็ตเจ๊งบ้างยกมือขึ้น นะครับ อินเทอร์เน็ตเจ๊งแล้วเจ๊งทีไม่เจ๊ง2-3นาทีเจ๊งเป็นวันสมมติคุณเทรดทิ้งไว้แล้วอินเทอร์เน็ตมันเจ๊งเป็นวัน คุณทำยังไง นะครับ ผมอ่ะจริงๆแล้ว อย่างแรกผมกันไว้อย่างหนึ่งผมมีแล็ปท็อปที่ผมใช้ได้ถึง3เครื่องนะของเพื่อนของแฟนของอะไรใช้ได้3เครื่อง อินเทอร์เน็ตผมใช้ได้3ที่เลยเหมือนกันข้างบ้านก็มีอินเทอร์เน็ตนี่ก็แอบใช้ได้ไปปากซอยก็มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งอันนี้ก็กันอินเทอร์เน็ตล่ม สมมุติว่าเกิด ภัยพิบัติขึ้นมาน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไร โอ้ยก็ไม่ต้องคิดมากครับ ก็ปล่อยมันหมดพอร์ตไปละกันถ้าถึงขนาดนั้น และอีก3เดือนถ้ายังรอดชีวิตอยู่ ก็จะมาลงใหม่นะครับ อันที่2ผมมี 3G นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตผมเจ๊ง ผมใช้โทรศัพท์ผมนี่แหละต่อ 3G เล่น Forex ได้นะครับ ก็เป็นการ ป้องกันไปอีกทางหนึ่ง อันนี้สำคัญมาก จำได้ไหมครับ ผมลงทุนไปแค่ 1% ของ saving ของผม อันนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือน stop loss ของผมที่ 500 US ดอลลาร์ ต่อ 3 เดือน นะครับ ยังไงก็ไม่หมดมากกว่านั้น ไม่หมดมากกว่า 1% ของ saving ของผม และอย่างที่บอกนะครับ 1% ถ้าหมดไปใน 3 เดือน จะได้ 100% ก็ต้อง 300 เดือน นะครับ 300 เดือนก็ไม่รู้ไปทำคูณหักบวกลบคูณหารเราเองว่ากี่ปี นะครับ โอกาสหมดตัวแทบจะไม่มี นะครับ เหมือนเป็น double guard นะครับ stop loss ของผม stop loss ชั้นที่ 2 ผมมี stop loss ชั้นที่ 3 ด้วย นะครับ ก็คือการที่ผมกำหนดเวลา นะครับ จริงๆเมื่อกี้พูดปนๆกันไปกำหนดเวลาว่า 3 เดือนนะ ถึงจะ ถอนเงิน 3 เดือนนะ ถึงจะเพิ่มเงินนะครับ อันนี้ก็คือ stop loss อันที่ 3 ของผมนะครับ โอเคครับ